จะปลูกผักเสียหน่อยก็เจอแมลงทำลายเสียหาย จะใช้สารเคมีก็กลัวอันตรายไม่รู้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ใช้แมลงหางหนีบสิครับคุณลุง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลานำท่านมารู้จักกับแมลงหางหนีบ แมลงหางหนีบเป็นแมลงตัวห้ำที่เป็นมิตรกับพี่น้องเกษตรกร คือจะช่วยเราในการกำจัดแมลงศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นหนอนเจาะลำต้นข้าวโพด หนอนกระทู้ข้าวโพด หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนชอนเปลือกลองกอง หนอนห่อใบ หนอนกอ หรือเพลี้ยอ่อน เมื่อมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ก็คงต้องไปหาแมลงหางหนีบมาปล่อยไว้ในแปลงปลูกพืชแล้วครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเพาะแมลงหางหนีบไว้ใช้เองกันครับ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากมาติดตามดูกันครับ วัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงมีดังนี้ครับ ดินผสมแกลบดำหรือขุยมะพร้าว กล่องพลาสติกหรือจะใช้กะละมังพลาสติกก็ได้ อาหารแมวบดละเอียดน้ำสะอาด จานขนาดเล็กสำหรับใส่อาหาร กระบอกฉีดน้ำ กระปุกเล็กๆ เจาะรูที่ฝา สำลี และเศษไม้หรือเปลือกไม้ก็ได้ครับ ขั้นตอนการเลี้ยงมีดังนี้ครับ นำดินไปคั่วให้ร้อนที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส นาน ห้าถึงสิบ นาที หรือนำไปตากแดดเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกำจัดเชื้อโรคและแมลงที่ติดมากับดิน จากนั้นก็นำดินมาใส่ในกล่องเลี้ยงให้หนาประมาณ สองถึงสาม นิ้ว นำพ่อแม่พันธุ์แมลงหางหนีบมาใส่ โดยครั้งแรกสามารถขอพ่อแม่พันธุ์จากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชมาได้ครับ แต่ถ้าเรามีพ่อแม่พันธุ์ของตัวเอง ก็แบ่งมาจากกล่องเดิมประมาณ หนึ่งในสี่ส่วน ฉีดพ่นน้ำให้ดินชื้นแต่อย่าให้แฉะ วางกระปุกที่ใส่น้ำพร้อมวางไส้ที่เป็นสำลีเพื่อให้น้ำแก่แมลง ใส่อาหารแมวบดละเอียดไว้ในจานเล็กๆ วางเศษไม้หรือเปลือกไม้เพื่อให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการในการนำแมลงหางหนีบไปใช้ประโยชน์ เราก็ตักดินที่มีแมลงหางหนีบจากกล่องเลี้ยงมาใส่ต้นพืชในตอนเย็น ในอัตราประมาณ ห้าสิบ ตัวต่อต้น และควรปล่อยซ้ำเรื่อยๆนะครับ มันตรวจดูว่าแมลงหางหนีบของเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามธรรมชาติ ซึ่งเราจะต้องทำการบำรุงรักษาดินให้ดี มีที่ให้แมลงหางหนีบได้หลบอาศัย และไม่ควรที่จะพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ซึ่งจะทำอันตรายต่อแมลงหางหนีบของเรานะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีแมลงหางหนีบมิตรที่ดีของเกษตรกรในการช่วยกำจัดแมลงโดยไม่ต้องพ่นสารเคมีให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลาโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์